ว้าว สวัสดีครับอยู่กับผม วันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนไปสุขติดบ้านกันนะครับผม เราทำไงให้ตัวเองอยู่ในที่บ้านแล้วมีความสุขมากๆไปดูกันเลยครับผม เฮ้ย ที่ต่อไปนะครับเราก็ได้เล่นเจ้าตัวนี้ อ่าสเก็ตบอร์ดนะครับ นี่สเก็ตบอร์ด เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนี่ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเห็นนะ ไปลองเล่นกันได้นะครับสเก็ตบอร์ด นี่ อ่า จะเล่นก็ต้อง ใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน นั่นเดี๋ยว เราไปที่ต่อไปเลย สุขติดบ้านอย่างต่อไปนะครับเป็นการเล่นล้อเวทนะครับ
แล้วนี่หลบก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด
ต้องความสุขต่อไปนะครับเป็นการกระโดดแทมโปลีนนะครับนี่ ที่บ้านใครมีแทมโปลีนนะครับ นี่กระโดดแทมโปลีน วู้ฮู้ ก็อันนี้นะครับเป็นสุขติดบ้านสุดสุดท้ายนะครับก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับสุขติดบ้านนะครับ